มันดีจริงเหรอ มันจะคุ้มค่าใช่ไหมอ่ะ มันเหมาะกับมือใหม่แน่นะ แล้วในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างอ่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เพื่อนๆกลับมาอยู่กับช่องเน้นๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเสียงเราจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นโควิดนะคะ แล้วก็เพิ่งหายนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเน้นก็จะมาแกะกล่องนะคะ ไมค์ wireless ไร้สายนะคะ Hollyland Lark M1 นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ต้องบอกเลยว่าไมค์ตัวที่เน้นจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นไมค์ที่มันถูก ไม่ใช่ว่าถูกอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าถูกกว่าตัวอื่น และก็มีประสิทธิภาพที่ใช้งานเหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นทำคลิปแบบเรานะคะ ตอนนี้นะคะเน้นพูดแบบที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ก็ใช้กล้องตัว iPhone สิบสี่ นะคะ ถ่ายเนาะ ก็ต้องมีโน้ตไว้ด้วยนะคะ นี่ว่าแบบจะพูดอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดูหน้าตาก่อนแล้วกันเนาะ นี้ก็จะเป็น hard case อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ สกรีนเป็น Hollyland นะคะ เปิดมาในนี้นะคะ ก็จะเจอกับตัวไมค์นะคะ ในตัวเคสนี้นะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จไฟซ้ำได้นะคะเพื่อนๆ ภายในก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเป็นตัวส่งนะคะ มาให้สองตัวนะคะ ตัวรับนะคะหนึ่งตัวนะคะ สามารถที่จะใช้งานแบบโอเค เป็นแบบพิธีกรคู่กันได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครแบบว่าถ่ายสองคนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะติดไมค์สองคนได้เลยนะคะ ไมค์ของเรานะคะ ก็คือมีขนาดเขาเล็กมากอะทุกคน มันพกพาง่ายมากๆเลยนะคะ การเชื่อมต่อของเขานะคะ แค่หยิบตัวนี้ออกมานะคะ กับตัวนี้ นี่นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะแพรกันอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย จะมีสัญลักษณ์นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ ไมค์ตัวนี้นะคะ เขาจะมีสองโหมดนะคะ เป็น Stereo Mode แล้วก็เป็น Mono Mode นะคะ อันนี้นินก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ หลักๆนะคะ ที่เน้นใช้เนี่ยก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้งานเลย อีกโหมดหนึ่งที่เน้นชอบนะคะ ก็คือจะเป็น noise cancelling นะคะ เป็นตัวโหมดตัดเสียงการรบกวนนะคะอืมอันนี้ก็คือเป็นโหมดปกติ ถ้าเราต้องการให้เขาตัดเสียงนะคะ ก็กดที่ปุ่มนี้ ปึ๊บ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าที่ตัวส่งนะคะ เขาขึ้นเป็นสีเขียวเนี่ย ก็คือตอนนี้แปลว่าเราอยู่ในโหมด noise cancelling นะคะ อันนี้เดี๋ยวเน้นก็จะมีเทสให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบเออเสียง การตัดเสียงรบกวนของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันที่ตัวรับก่อนเลยนะคะ หน้าตาตัวรับก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีไฟแสดงสถานะนะคะ นอกจากมีไฟแสดงสถานะในการปรับเปลี่ยนโหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่มีจอนะคะ เราจะต้องไปดูที่ตัวกล้องของเรานะคะ ว่าแบบตอนเนี้ยเราลดเสียงเพิ่มเสียงไปอยู่ประมาณไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับตัวเชื่อมตัวไมค์กับตัวกล้องนะคะ เขาก็จะมีสายมาให้เราแบบนี้นะคะ ก็อีกตัวหนึ่งปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ สามารถที่จะชาร์จที่ตัวตัวเขาเองก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่โดยปกตินิ้งก็จะชาร์จในกล่องนะคะ ตัวชาร์จไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันที่ตัวส่งนะคะ ตัวไมค์เนี่ยเวลาติดออกมาติดให้ดูนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีไฟแสดงสถานะเหมือนกันนะคะ มีปุ่มเปิดปิดมาให้นะคะ ตัวชาร์จเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะชาร์จไฟได้ ที่ชาร์จไฟนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็คือเป็นตัวกันลมเวลาที่เราใช้งานเนี่ย เราก็ติดน้องเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะแบบน่ารักมากเลยอะ ดูดิ เวลาติดไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะแบบช่วยลดเสียงลมให้เรานะคะ มีคู่มือมาให้ค่ะ นี่เลย <laughs> โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเน้นจะมา test เสียงให้ทุกคนดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จะมีตัวนี้นะคะที่เน้นสั่งมาเพิ่มนะคะ ก็คือจะเอาไว้สำหรับที่จะเชื่อมไมค์กับโทรศัพท์ iPhone ของเรานะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนถ้าใครที่ใช้ Type C นะคะ เขาก็จะมีสายที่เป็น Type C เหมือนกันนะคะ ราคาตัวนี้ก็ หกร้อย บาทนะคะ เป็น Type C เนี่ยจะราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอแกะให้ทุกคนดูนะคะ เป็นสายธรรมดาเลยค่ะ ต้องบอกว่าราคาแพงด้วยนะทุกคน แต่คือมันก็จะสะดวกนะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปเสียบอะไรให้มันยุ่งยากอะ ก็คือใช้เส้นนี้เส้นเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมกับตัวโทรศัพท์ของเราได้เลย ทำการเชื่อมแป๊บนึงนะคะ สายเขานะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Lightning เนาะ เวลาใช้งานนะคะ เพื่อนๆก็หยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เสียบปุ่มนี้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ นิ้นกำลังจะติดตั้งไมค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกัน ก็เสียบเข้ากับตัวเราเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นิ้นก็ติดตั้งไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนิ้นจะลอง test เสียงให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าแบบเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นิ้นก็อยู่ในโหมดปกตินะคะ ก็คือมาใกล้ๆกับตรงนี้เลยค่ะ ก็คือคอนโดที่เน้นอยู่นะคะ ก็คือเขาติดถนนใช่ไหมทุกคน เวลาที่เราเปิดกระจกไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือเสียงจากด้านนอกเนี่ยก็คือจะเข้ามาแบบชัดมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเสียงการจราจรด้านนอกนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ให้ทุกคนลองดูนะคะ ว่าแบบ คือเสียงมันชัดมากอะทุกคน คือเน้นเชื่อว่าตอนเนี้ยมันน่าจะดูดเสียงจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าคือพอเราใส่ไมค์เนี่ยมันก็ทำให้เสียงเราเนี่ยยังชัดอยู่นะคะ ก็อันเนี้ยเน้นก็ให้เพื่อนๆลองลองฟังแล้วกัน เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบลองดูนะคะ ก็คือเดี๋ยวเน้นจะทำการเปิดโหมด noise cancelling นะคะ เพื่อแบบเพื่อนๆจะได้ลองดูกันนะคะ ว่าแบบเออมันมันตัดเสียงออกไปได้ประมาณไหนนะคะ คุณภาพไฟล์ที่ได้ไฟล์เสียงที่ได้เนี่ยมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ อ่าพอกดปุ่มนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยก็เป็นการว่าเราอะเข้าสู่โหมด noise cancelling แล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจากเมื่อกี้นะคะ ที่มีเสียงรถเสียงการจราจรเนี่ย ตอนเนี้ยจะยังได้ยินอยู่ไหมนะคะเพื่อนๆ เน้นอะลองเทสไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาอะเออเหมือนตัดเสียงของภายนอกออกไปได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เสียงเราเนี่ยยังแบบเด่นชัดอยู่นะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่ามันคือสิ่งที่เน้นต้องการนะคะ เวลาที่แบบเน้นจะออกไปทำคลิปด้านนอก เพราะว่าคือโดยปกติอะเราอะขี้อายไง แล้วเราก็แบบไม่กล้าพูดเสียงดังใช่ไหม เออ มันก็เลยทำให้แบบคลิปแบบมันยิ่งเสียงเบาไปอีก แล้วเสียงด้านนอกก็มารบกวนอีก ทำให้แบบโหทีนี้แม่งไม่รู้เรื่องเลยอะทุกคนเสียงคลิปมันแบบแย่มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองดูคลิปเก่าๆของเน้นเนาะ เน้นก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อไมค์ตัวนี้มา คิดว่ามันน่าจะทำให้เออเราอะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะคะ ก็นี่ตอนนี้เสียงข้างนอกเนี่ยก็คือดังนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า เทสให้ดูประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเน้นกำลังจะเทสไมค์นะคะ ให้ทุกคนดูเนาะ ตอนนี้ก็คือเราเปิดเป็นโหมดปกตินะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเน้นจะถอยไปจากตัวกล้องนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เน้นก็เริ่มถอยออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ายังได้ยินอยู่ไหม ระยะตอนนี้ก็เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง เดินหันหลังนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่คือที่เราดูเขาเทสมาก็คือเวลาหันหลังเนี่ยก็คือมันจะมีอาการกระตุกนะคะ อ่า ตอนนี้เน้น ถอยมาไกลมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะหลุดไปตอนไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ อ่า ถอยมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เน้นอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ เพื่อนๆที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ฝนเหมือนจะตกเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราถอยมาไกลมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณหลุดไปหรือยังนะคะ ไกลไหม ไกลมากทุกคน ตอนนี้นะคะเน้นก็ถอยมาไกลเรียกได้ว่าแบบ ในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเน้นก็จะ เทสให้ดูประมาณนี้นะคะ ว่าแบบเออมันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ไกลจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นนะคะ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะทุกคน ก็มีคนมาออกกำลังกายมาถ่ายรูปเล่นนะคะ แบบคนเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นเหมือนกันนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกค่ะทุกคน <laughs> ตากล้องสีหน้าไม่พอใจ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเน้นจะมาสรุปข้อดีของไมค์ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ อย่างที่เน้นบอกเนี่ย ก็คือว่าไมค์ตัวนี้นะคะ เขามีมาให้ สองตัวส่งนะคะ หนึ่งตัวรับนะคะ ก็ถือว่ามาในราคานี้ก็คุ้มมากเลยนะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือไมค์ตัวนี้นะคะ มีกล่องเคสชาร์จมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ในราคาใกล้เคียงกันเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะไม่มีตัวเคสชาร์จแบบนี้มาให้เพื่อนๆแน่นอนนะคะ เผลอๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้แค่หนึ่งตัวส่งหนึ่งตัวรับด้วยซ้ำอย่างนี้นะคะ มาที่ข้อสามนะคะ ก็คือไมค์ตัวนี้นะคะ มันมีโหมดตัดเสียงรบกวนค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เน้นบอกนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้โหมด noise cancelling ได้เวลาที่แบบเราออกไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรด้านนอกนะคะ แล้วแบบมีเสียงดังจอแจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้ใช้งานได้เลยนะคะค่ะข้อที่สี่นะคะเพื่อนๆก็คือไมค์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ระยะห่างสูงสุดนะคะ ถึง สองร้อย เมตรเลยนะคะเพื่อนๆ แต่จากที่เราดูมานะคะ ก็คือการใช้งานของเขาเนี่ย คือด้วยความที่เขาเป็นไมค์ตัวเล็กตัวจิ๋วอย่างนี้ใช่ไหมคะ การใช้งานเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องให้ตัวรับกับตัวส่งเนี่ยเขาหันหน้าเข้าหากันนะคะ แต่ว่าเมื่อใดที่เราหันหน้าออกจากตัวรับนะคะ เขาก็จะมีการแบบเสียงกระตุก เสียงมันจะแบบมีความแบบไม่เสถียรแล้วอะค่ะ เพราะงั้นเนี่ยก็คือเราจะพยายามหันตัวรับกับตัวส่งเนี่ยเข้าหากันนะคะ เพื่อจะได้แบบให้ได้ประสิทธิภาพเสียงที่มันยังโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาจริงๆถ้าพูดตามตรงเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้งานถึงขนาดแบบห่างกันถึงแบบสองร้อยเมตรขนาดนั้นอะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันได้จริงๆไหมนะคะ แต่จากการที่เราลองเทสดูเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างไปได้ห่างไปได้ไกลพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งมันก็เกินความที่เราแบบจะได้ใช้จริงๆขนาดนั้นแล้วอะสองร้อยเมตรคงไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะคะ ส่วนมากเวลาเราถ่ายเนี่ยก็คือมันก็จะยังเห็นตัวเราอยู่ เพราะงั้นเนี่ยในระยะประมาณที่เราต้องการเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ถือว่าได้คุณภาพเสียงที่โอเคเลย ข้อสุดท้ายนะคะ อย่างที่เน้นบอกคือไมค์ตัวนี้นะคะ มันเชื่อมต่อง่ายมากค่ะทุกคน คือเราแค่หยิบเขาออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะมาดูกันที่ข้อควรระวังบ้างดีกว่านะคะ ก็สำหรับเน้นเลยเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีไฟแสดงสถานะมาให้เราก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางทีเราเผลอไปโดนหรืออะไรเงี้ย แล้วโหมดมันเปลี่ยนไปอะ บางทีเราไม่ได้สังเกตนะคะ เราก็กำลังพูดพูดไปอยู่ใช่ไหม เออ มันโหมดมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะต้องคอยสังเกตคอยระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าแบบมันเข้าโหมด noise cancelling เนี่ย เสียงมันก็จะมีการแบบ อู้อี้ลงจากเสียงปกตินะคะ ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ ที่เน้นเอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันเนาะ จะประมาณนี้นะคะ ที่เน้นแบบได้ลองใช้งานมาจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะที่อยากจะไปซื้อไมค์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเน้นจะมาบอกราคาให้นะคะ ไมค์ตัวนี้นะคะ เน้นสั่งจากในแอป Shopee นะคะ สั่งของทางร้าน Zoom Camera นะคะ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเราสั่งช่วงที่แบบเขามีโค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้ค่ะ หักโค้ดส่วนลดแล้วก็ใช้ coin ที่เราเก็บสะสมมาในแอปนะคะ จ่ายไปทั้งหมดนะคะ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ เพื่อนๆ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ ได้มาแบบ ไมค์คุณภาพแบบนี้ในราคาแบบ สี่พันสี่ร้อย นิดๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ เน้นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เน้นจะทำออกมานะคะ ส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกด dislike ได้เลยนะคะ เพราะว่าเน้นจะได้รู้นะคะ แล้วก็นำมาปรับปรุงให้วิดีโอของเน้นดีขึ้นนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะ <laughs>